หน้าพี่เลย
สี่หกใครตายก่อนกัน
Okay.
อุ้ย เหี้ยหัวแตกแล้วพี่เฮ้ยไม่น็อก
ไม่ได้ไม่มีปืน ข้างเลย ไม่หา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 
ยังไม่ทันอ่ะ
สวย
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
พี่พี่หาปืนก่อน
เฮ้ยมันเฮียนั่นเฮียนั่นมาแล้วเฮียนั่นมันมาแล้ว
Marked a location.
รีบสาวรีบสาวรีบสาว มึงนอนอยู่เหรอน่ะ มึงนอนอยู่เหรอนั่นน่ะกูว่าแล้วว่ามึงต้องนอน เฮ้ยเอา คุยกระสุนมันกระสุนเหลือสองนัด โอ้กระสุนหมดแล้วทุกปืนเลยทุกปืนเลยทุกปืนแล้ว ทุกคนขอกระสุนหน่อย
เออ
เฮ้ยสิบหก เฮ้ย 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 เห็นนะเห็นนะเนี่ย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  เฮ้ เอ๊ะ เอ๊ะ แกล้งนอนน่ะเฮ้ยรถมาพี่มด อุ้ย น็อกหนึ่งพี่ น็อกสองน็อกสองน็อกสอง ไหนวะอีกตัวหนึ่งอะ มาดิแม่เฮียฮู้ฮู้ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเอออยู่หกห้าหรือเปล่าเมื่อกี้ หายเพื่อนบวกหาย บวกหายดิ หายดิ บวกหายดิสโมกก็ดิสโมกก็ดิ
สโมก
ไปวิ่ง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  โอ้ผมขอไม่โดนเลย สิบ อุ้ยขาดเม็ดเดียวขาดเม็ดเดียวโอ้ยขาดเม็ดเดียว เนื้อสโมกมีสองตัว น็อกน็อกน็อกเฮ้ยมันน็อกว่ะเป็นไงเพื่อนมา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 
เหี้ยทำไม
อ้าวตายหมดว่ะ
ตายตาย
พี่บอลมันยิงมันยิงหลังบ้านเราพี่มันยิงหลังบ้านเราเมื่อกี้เฮ้ยไอตัวขับรถอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยไม่โดนเลย
เฮ้ยกำลัง
ฮะ
กำลัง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 
โอเคโอเค
อ่า ปัญหากุยหนุ่ม
อ้าวตายที่หนึ่งเหลือสองตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
สอง กูนะ
เฮียไม่โดนเลยเฮ้ยฝั่ง airdrop พี่ผมเจอแล้ว เดี๋ยวตัวเดียวผมให้พี่เลย ใส่ซื่อ
มันเจ็บเลยไหม มันคือเจ็บมากอ่ะ
ใช่
มันคือโคตรเจ็บอ่ะสิบเก้าคิวมึงรายงานก็ไหวเนี่ย
โอ้ย